เช้าวันที่ สี่ กันยายน สองห้าหกหก วันที่ ยี่สิบแปด ของการสร้างบ้าน ครับผม วันนี้พามาดูโดยรอบ ริมทานครับ พามาดูด้านบนก่อน นะ ฝั่งนี้ก็ ใกล้จะเสร็จแล้วนะฮะ ดูด้านนี้นะครับ โดยรอบ อ่ะเหลือติดฝาบางส่วน นี่จะเป็นห้องน้ำครับผม ห้องน้ำ แล้วก็ วันนี้ครับผมวันนี้เมื่อคืนฝนตกฮะถือว่าถือโอกาสน้ำ แน่นดินแน่นขึ้น อันนี้จะเทพื้นวันนี้นะฮะอันนี้อัดน้ำเมื่อวาน นี่ครับผมโดยรอบก็จะเป็นแบบนี้นะฮะ เนี่ย ตาม นี่ครับ